ในส่วนของหัวข้อในการแจ้งคำร้องของกองต่างๆ รวมทั้งระยะเวลาในการดำเนินการสูงสุดในแต่ละประเภทนั้น สามารถทำการตั้งค่าได้จาก เมนูตั้งค่าการใช้งาน จัดการหัวข้อคำร้อง จากนั้นทำการเลือกกองที่ท่านต้องการจัดการหัวข้อคำร้อง หากต้องการเพิ่มหัวข้อคำร้องใหม่ ให้คลิกเข้าไปตรงรายการเพิ่มหัวข้อคำร้อง แล้วกรอกหัวข้อที่ต้องการเพิ่มเข้าไปครับ จากนั้นใส่จำนวนวันดำเนินการสูงสุด แล้วกดเพิ่มหัวข้อ หัวข้อจะถูกเพิ่มเข้ามา นอกจากนี้ยังสามารถตั้งค่าในการแสดงในหน้าหลักได้ โดยการแสดงในหน้าหลัก ประชาชนทั่วไป จะสามารถมองเห็นได้หรือไม่ หากต้องการให้สามารถเห็นหัวข้องานบริการนี้ ก็ให้กดเครื่องหมายเช็คถูก แล้วกดปรับปรุงข้อมูล ส่วนผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่และเข้าใช้งานโดยรหัสผ่าน จะเห็นหัวข้องานบริการนี้ไม่ว่าจะกดเช็คถูกไว้หรือไม่ เมื่อมีการเพิ่มหัวข้อคำร้องใหม่ ระบบจะทำการอัปเดตหัวข้อคำร้องในเมนูให้อัตโนมัติครับ